ครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
มาเร็ว
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. โอ้ เป็นลมแล้ว
จุมะโก จุมะโก จุมะ อะ จุมะ อะ จุมะ
บรรยากาศยามเช้านี้ใส่บาตรเสร็จเมื่อวาน <coughs> ไม่ครึ้มทั้งวันพี่น้อง ครึ้มแต่อบอ้าว <coughs> ทำให้เสียง แหบเสียงแห้งเลยพี่น้อง ครึ้มอบอ้าวแล้วก็ ฝนตกประมาณ1 นาทีได้ <laughs> พี่น้อง ปรุ่งมา ถ้าดูตามสภาพมวลเมฆมาเนี่ยฝนน่าจะตกเหมือนถล่มทลาย แต่ทำไม ตกมานิดหนึ่งพี่น้องก็ยังดีนะที่เขาตกกระจายวันก่อนก็ตกประมาณ 3-5 เมตร <laughs> แต่ละคนนะที่ อยู่ในบ้านออกมาพึมพำกันโอ้วันนี้ฝนตก3 เมตร 5 เมตร แต่เมื่อวานก็ปรู <coughs> ปรูใหญ่เหมือนกันพี่น้อง แต่ปรู มีร่องรอย <laughs> ร่องรอยของความชื้นอยู่นะประมาณ1 นาที 1 นาทีเต็มๆนะฮะ ก็ยังดีนะฮะดีกว่า น้ำค้างละอองของ อากาศยามค่ำคืนนะก็ทำให้ ข้าวนะไม่ประสบนะสดชื่นบ้างนะฮะสดชื่นบ้างนะฮะบอกว่าสดชื่นเลยก็ไม่ได้นะสดชื่นบ้าง นกสรรพสัตว์ทั้งหลายก็นะบินกัน เรื่องร่านะฮะเพราะว่าน้ำมันก็เป็นคู่ เป็นของคู่โลกนะน้ำดินไฟลมทั้งหลายทั้งปวงนะเป็นของที่อาศัยกันเกื้อกูลกัน บรรยากาศยามเช้าใส่บาตรเสร็จแล้วพี่น้องอย่าลืมนะครับได้ดูได้ชมมาอนุโมทนาสาธุอุ้ยตัวเล็กทำไมไปนั่งอย่างนั้นนะน้ำไม้เอ้ย <laughs> เมื่อวานทาสี ยังไม่เสร็จพี่น้อง วันนี้ว่าจะเอาให้เสร็จเพราะว่ากำลังทาได้หน่อยหนึ่ง ฝนตกนะฮะ ทาได้ฝั่งหนึ่งนะฮะเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะเหลืออีก 50% นะกำลังจะเสร็จแล้วนะฮะ มาดูมาชมนะครับ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี แล้วก็อนุโมทนาสาธุขอพรท่านด้วยกันนะครับอ้าวสุชาดามีอะไร สุชาดาจะมารำให้ดูเหรอแหน
ตาดิ
ดำดง
กีทาปรีดทำไทย
อย่าทำอย่างนี้นะ
เข้าใจไหม
<laughs> ทำเป็น
โบกไม่เชื่อ
เกือบเสร็จแล้วนะฮะฝั่งทางนู้น การพัฒนาการ <laughs> ยังไม่เสร็จเมื่อวานเพราะว่า ฝนมาไล่นะก็เลย ไม่ใช่มาไล่หรอกพี่น้องฝนอยากได้ฝนมากอยู่แล้วแหละฝนมาก็หยุดได้แล้วก็ทำใหม่ ฝั่งทางข้างหน้ากับข้างซ้ายนี่เสร็จแล้วเหลือทางขวากับข้างหลัง วันนี้ต้องรีบเคลียร์ให้เสร็จเพื่อจะได้ไปทำอย่างอื่นนะครับ บรรยากาศ ใส่บาตรเช้านี้เสร็จแล้วนะฮะ มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกุศลสะสมด้วยกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับโน